สวัสดีค่ะ แม่แม่ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีนะคะ อันนี้ น้ำในตู้มันแห้งไปนะคะ ไม่มีเวลาดูเลยนะ วันนี้ป้าแมวมีราคา สี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทไปเลยทุกต้นนะคะ ทุกต้นทุกกระถางนะคะ ค่าส่งเหมาเหมาอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ มีทั้งโอนและปลายทางจ้ะอ่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นแรกนะคะ แม่แม่มาเริ่มต้นแรกเนาะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือคมขวานเคียวค่ะ คมขวานเคียวกระถางนี้มีสามใบออกมาอีกหนึ่งหลอดนะ เอาไปสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งนี่นะคะ คมขวานเคียวเหมือนกัน อันนี้ทั้งหมดจะได้สามใบนะคะ แม่แม่จะได้สามใบเนาะนี่นะคะ เดี๋ยวจะต้องเอาน้ำมาเติมก่อน เอาไปสี่สิบบาทนะคะ คมขวานเคียวนะคะ มาด้านนี้ค่ะ ชินนะบัญชรนี่นะคะ กัดหน้าชมพูสวยนะคะ ชินนะบัญชรนะคะ ก็ราคาสี่สิบบาทจ้ะเท่ากันไปเลยนะคะ มาด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้ มัคควานนะคะมัคควาน ไซส์ใหญ่นะคะอ่าความสูงเกือบไม้บรรทัดนะคะเอาไปสี่สิบบาทนะคะ กระถางนี้นะมัคควานจะสี่สิบบาทนะจ๊ะ ป้าแมวหยิบให้ดูนะคะ นี่เป็นรัตนสินนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะ ก็มีไม่กี่กระถางนะคะ ก็เอาไปสี่สิบบาทเท่ากันจ้ะ ส่วนมาด้านนี้ค่ะ สีมหาโพธิ์ค่ะเวลาโตเขาจะสวยมากนะคะ สีมหาโพธิ์ก็เอาไปสี่สิบบาทจ้านะคะ สีมหาโพธิ์ ด้านนี้ ต้นนี้น่าจะเป็นสีบุรีรัมย์ นี่นะคะ สีบุรีรัมย์นะคะแม่แม่สีบุรีรัมย์ หยิบมาอย่างเงี้ยเจออยู่กระถางเดียวนะ แบบนี้เจอกระถางเดียวค่ะไปสี่สิบบาทนะคะ ราคาสิบสี่สิบบาทจ้า เดี๋ยวป้าแมวพาดูก็จะหยิบไซส์สวยๆไปให้นะคะ ค่ะมาด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้มาด้านนี้แล้วค่ะด้านนี้เลยนี่ อันนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะแม่แม่เอาไปอัพเป็นกระถางหกนิ้วเลยนะคะ อันนี้ อ่านินอายาลากัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะ กระถางนี้ขออยู่ที่ เอา มีอยู่กระถางเดียวนะกัดสีสวยแบบนี้นี่นะคะนินอัญญาลานี่นะคะ สีสวย ค่ะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ส่วนนินอายาลาที่ยังไม่กัดสีนะนี่นะคะ เอาไปสี่สิบบาทจ้ามีสองกระถางนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวสีเขาก็สวยค่ะ สี่สิบบาทนะคะ พิกุลทองพิกุลทองค่ะเอาไปสี่สิบบาทจ้า มาด้านนี้นะคะ เป็นนกสดายุค่ะ นกสดายุ มีอยู่สองกระถางนะคะ มีสองกระถางค่ะเอาไปกระถางละสี่สิบบาทจ้า ต้นนี้เทวกรรมนางรักนะคะ แม่แม่ด่างสวยค่ะกัดสีสวยนะคะ กระถางนี้เดี๋ยวป้าแมวยกให้ดูนะคะเดี๋ยวก่อนค่ะ แป๊บหนึ่งนี่นะคะด่างสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะด่างสวยแบบนี้ค่ะ กระถางนี้ขออยู่ที่ สีสวยมากแล้วด่างหลอดใหม่มันก็ด่างสวยนะคะนี่นะคะหลอดใหม่ด่างเหลืองค่ะ เอาไปสี่สิบบาทจ้า มีกระถางเดียวนะคะแม่แม่มีกระถางเดียวนะ ต่อมากระถางอื่นๆก็จะเป็นไซส์นี้ค่ะนี่นะคะไซส์นี้ยังยังเล็กอยู่นะแต่ก็คิดสี่สิบบาทเท่ากันจ้า ต่อมาเป็นนางเกาสุริยากัดสีสวยๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะนางเกาสุริยา อันนี้ มีต้นเดียวนะคะต้นเดียวสี่สิบบาทจ้ะไม่มีสองต้นนะคะมีต้นเดียวจ้ะสี่สิบบาท บานด้านนี้นะคะ เป็นนางพิ้วค่ะนางพิ้วก็ไปสี่สิบบาทเท่ากันค่ะนี่นะคะกระถางละสี่สิบบาท ชินนาบัญชรเนี่ยเขาจะกัดสีสวยนะคะเนี่ยค่ะเอาไปสี่สิบบาทเห็นไหมคะเขามีสองหน้านะ นี่นะคะมีสองหน้านะคะป้าแมวให้ดูนะนี่นะคะ นี่จะออกหน้าดำนี่ออกหน้าชมพูนะคะสี่สิบบาทเท่ากันค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะนี่นะคะมีอยู่สองกระถางนะคะแม่แม่บางทีแม่แม่ป้าแมวส่งไปแล้วแม่แม่บอกว่าอุ้ยป้าแมวไม่แข็งแรงเลยอยู่กับป้าแมวไม่ดูแข็งแรงอ่าบอนสุพรรณหงส์เนี่ยเขาจะเลี้ยงยากนะคะแม่แม่แต่อันนี้คือไซส์แข็งแรงแล้วนะคะ อ่า มีกระถางละ สองต้นนะคะกระถางละสองต้นเนาะนี่นะคะสุพรรณหงส์นะคะ แล้ว อันนี้ก็เป็นแตงโมนะคะแตงโมนี่นะ ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลยแตงโมไซส์นี้ ป้าแมวขออยู่ที่ เจ็ดสิบบาทนะคะกระถางนี้นะเจ็ดสิบบาทค่ะ สุพรรณหงส์ในกระถางมีสองต้น นะคะป้าแมวขออยู่ที่เอาร้อยห้าสิบบาทนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะ นี่นะ มาด้านนี้อันนี้ในกระถางห้านิ้วหมดเลยนะคะ พญา พญาดำรงนะคะพญาดำรงเนาะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะพญาดำรงเจ็ดสิบบาทนะคะอยู่ในกระถางห้านิ้วนะเจ็ดสิบบาทจ้ะ ค่ะขุนรัตนาวุฒิเริ่มออกสีมาแบบนี้แล้วนะคะแม่แม่เนี่ยนะคะอันนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะแม่แม่เอาไปอัพกระถางเอาเลยนะคะนี่นะคะอยู่ในกระถางสี่นิ้วค่ะมีตรงนี้ประมาณ ประมาณสี่กระถางนะคะที่กัดสีแล้วเนาะอีกกระถางนึงมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะขุนรัตนาวุฒินะคะนี่นะจ๊ะนี่เดี๋ยวสีเขาก็มาค่ะขุนรัตนาวุฒินะป้าแมวขายให้ห้าสิบบาทนะจ๊ะ ขุนรัตนาวุฒินะคะ กระถางละห้าสิบบาทจ้ะ ด้านนี้จะเป็นกุมภกันนะคะในกระถางมีสองต้นนี่นะคะกุมภกันนะคะแม่แม่ กระถางมีสองต้นทุกกระถางนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ยุบหัวก็เกิดมาใหม่เนาะนี่นะคะสองต้นนะคะ ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะกุมภกันนะคะเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ หงเหมราชค่ะนี่นะคะตัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะแม่ๆค่ะในกระถางมีสองต้นนะคะ สองต้นทุกกระถางนะคะหงเหมราชเนาะ อยู่ในกระถางห้านิ้วนะคะกระถางห้านิ้วจ้ะ อ่าเอาไปเก้าสิบบาทค่ะนี่นะคะเก้าสิบบาทเอาไปเลยนะคะ เจ้าสาวป้ายสวยๆแบบนี้นะคะเจ็ดสิบบาทค่ะ ที่เห็นแดงสวยๆแบบนี้นะคะแม่ๆค่ะเป็นสุโขทัยนะคะกัดสีสวยมากๆเลยนะคะเป็นลายผ้าไหม เห็นไหมคะแม่ๆในกระถางมีสองต้นนะคะในกระถางมีสองต้นเนาะ นี่นะคะป้าแมวให้ดู ชัดนี่นะคะในกระถางมีสองต้นค่ะแม่ๆสุโขทัยนะคะเป็นลายผ้าไหมนะคะใต้ใบเขาก็จะมีหูนะคะเวลาเขาแก่ไปนะอันนี้ยังยังสาวสวยอยู่นะคะเป็นลายผ้าไหมนะคะ นี่นะคะสุโขทัยสวยมากนะคะ นี่นะ สองต้นนะคะในกระถางเนาะ ขออยู่ที่เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาท มาด้านนี้ค่ะ สองต้นเลยนะคะรัตนสิน สองต้นนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยเอาไปเก้าสิบบาทจ้า เก้าสิบบาทสองต้น สวยมากๆมาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นหนุมานนะคะหนุมานสืบมะคาอันนี้ต้นใหญ่แล้วนะคะนี่กัดสีสวย ป้ายมาแบบนี้เลยนะคะ เอาไปเก้าสิบบาทเท่ากันค่ะมีสองกระถางนะคะหนุมานสืบมะคาค่ะ ส่วนนางรากสดเทวี ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เก้าสิบบาทเท่ากันค่ะ นางรากสดเทวีจ้ะ พามาดูต้นแม่นะคะในชินนะบัญชรเนี่ยนะคะพี่ๆที่ว่าหน้าดำเมื่อกี้เนี่ยเขาจะกัดสีแบบนี้นะคะสวยๆนะคะชินนะบัญชรเนาะ นี่นะคะป้าแมวพามาชมอันนี้ก็เป็นต้นแม่ปีกกินนารีนะคะอันนี้เลี้ยงมานานแล้วค่ะเนี่ยนะคะเขาจะสวยแบบนี้เลยค่ะปีกจะยาวแบบนี้เลยนะคะปีกกินนารีเนาะแล้วรองเท้านารีเขาจะใบใหญ่กว่านี้นะคะนี่นะคะปีกกินนารีกว่าจะเลี้ยงมาได้ขนาดนี้นะคะแม่แม่จ๋าโอ้โห ปีกกินนารีกับ อ่าสุพรรณหงส์เนี่ยจะเลี้ยงแบบเหมือนเหมือนอ่อนแอแต่แต่เวลาโตไปเขาจะสวยมากๆค่ะ นี่ค่ะ นินอายาลาค่ะแม่แม่นี่นะคะ มาด้านนี้ก็เป็นยักษ์รณพักษ์นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะจะสวยค่ะมาต้นนี้ค่ะสุโขทัยค่ะเห็นไหมคะนี่ต้นแม่นะคะต้นแม่พันธุ์ใต้ใบเขาก็จะออกหูแบบแบบนี้ค่ะนี่นะคะที่ป้าแมวพาชมนะนี่เป็นไซส์แม่พันธุ์ค่ะนี่เนี่ยนะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ ด้านนี้ค่ะ กูเปลันนะคะ กูเปลัน อันนี้คือเขายุบไปแล้วเนาะได้ได้ผ่าหัวไปแล้วมั่งนะคะ นี่ผ่าหัวไปแล้วนี่คือต้นจอมนะคะนี่ นะคะแม่แม่จ๋ากูเปลันเขาจะเป็นนี่ค่ะเขาจะยาวแบบนี้เลยนะคะกูเปลันที่ป้าแมวขายให้แม่แม่ไปห้าสิบบาทนะคะห้าสิบบาทเนาะนี่นะคะ กูเปลันก็จะเป็นไม้อีกต้นหนึ่งคือว่า เขาจะมีประมาณสามใบสี่ใบจะมีอยู่แค่นี้ค่ะคือใบจะไม่เยอะ นะคะใบจะไม่เยอะกูเปลันอ่ะจะไม่เยอะ ใบจะไม่เยอะเลยก็เหมือนปีกินนารี อะไรประมาณเนี้ยค่ะใบเขาจะไม่เยอะนะคะแม่แม่ถ้าเราเลี้ยงฟอร์มกอถึงจะสวยนะป้าแมวบอกกันก่อนนะจะมีอยู่สามใบสี่ใบประมาณเนี้ยค่ะกูเปลันนะคะแม่แม่นะคะกูเปลัน สามใบสี่ใบแต่เขาสวยค่ะถ้าเลี้ยงฟอร์มกอจะสวยมากนะคะกูเปลัน อันนี้ก็เป็นต้นแม่นางพิ้วอันนี้คือฉีดยาฆ่าปูนะคะฉีดยาฆ่าปูกันเพี้ยกันแมลง กันไรแดงอ่ะนะคะแม่แม่ที่ป้าแมวแถมไปให้อ่ะแม่แม่ก็ไปฉีดพ่นทางใบได้เลยนะฉีดกกก็ได้ก็ไม่เป็นไรเขาจะออกเนี่ยเขาจะจับคราบขาวๆอย่างนี้เขาก็หายไปจ้ะ นะคะแต่ป้าแมวแถมให้ฟรีนะไม่ได้คิดตังค์นะแล้วก็จะมีปุ๋ยปุ๋ยเม็ดสีฟ้าๆแถมไปให้ด้วยนะคะแม่แม่ต้องการปุ๋ยแบบไหนก็บอกป้าแมวได้นะคะมีอยู่สองอย่างแค่นั้นแหละค่ะของป้าแมวนะ นางรักสดเทวีนี่เราก็เลี้ยงนอกตู้เขาก็จะสวยนะคะเป็นตับสงกรานต์นะคะนางรักสดเทวีนะคะแม่แม่จ๋า มาด้านนี้ค่ะต้นนี้ก็เลี้ยงยากอีกต้นหนึ่งเนาะนี่พามาชมนะคะเนี่ยค่ะ พระนครค่ะพระนครเนี่ยก็จะให้ใบน้อย ใบน้อยมากๆเลยบางทีก็มีสามใบสี่ใบเหมือนกันแต่ว่าถ้าเลี้ยงฟอร์มกอเขาจะสวยนะคะพระนครนะคะแม่แม่ ค่ะมาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้อันนี้ต้นไม้ทรงพันเตี้ยนะคะทรงพันเตี้ยเนาะอันนี้นะคะ สวยค่ะเขาจะสวยมากๆเลยนี่นะคะ ชายชนที่ป้าแมวเอาแบบเลี้ยงแบบที่ไม่ค่อยป้ายนะคะแม่แม่เลี้ยงไม่ค่อยป้ายคือเอาไว้ทำแม่พันธุ์ เวลาผ่ามาแล้วเขาจะป้ายออกแดงสวยมากๆเลยนะคะชายชนถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็จะสวยนะคะแม่แม่จ๋าหรือว่าเราเลี้ยงแบบชายชนที่ไม่ป้ายเลย เขาก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะอันนี้ป้าแมวป้าแมวแนะนำนะแล้วแต่แล้วคนชอบไม่เหมือนกันเนาะคือ ความแนะนำบางท่านก็บอกอุ้ยป้าแมวฉันอยากได้ไปป้ายไปทำแม่พันธุ์แต่ถ้าเป็นแม่พันธุ์ป้าแมวแนะนำให้เอาแบบนี้นะคะแม่แม่บางทีแดงมากไปอ่ะโตช้าแล้วเขาก็จะยุบยุบตัวเร็วนะคะ ค่ะนี่เป็นทศกัณฐ์นะคะทศกัณฐ์เนี่ยยังกัดสียังไม่เต็มที่นะคะอันนี้ป้าแมวก็แบ่งขายนะคะแบ่งขายเนาะแต่ตัวนี้ออกลูกมาแล้วนะคะต้นนี้ออกน้องมาแล้วเนาะมีมีน้องแล้วนะคะมี มี กัดสีแล้วมีหลายอยู่นะคะแม่แม่เนี่ยนะคะชอบกัดสีนะคะกัดสี แต่เขายุบหัวนะคะยุบลงไปแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมคะแม่แม่ป้าแมวไม่ได้มีเวลามา มาทำเลยนะคะปล่อยทิ้งแบบนี้เลยเวลาไม่มี เนาะอันนี้ ทศกัณฐ์ในนี้เดี๋ยวป้าแมวยกให้แม่ๆดูก่อนว่าทำไมไม่ยกให้ดูเลยนี่นะคะแม่ๆมันมีสองต้นเนี่ยนะคะมีสองต้นเดี๋ยวก็แตกใบมาอีกเขาก็จะสวยนะคะนี่ใบมันใบมันแบะใบมันล้มไปนะคะป้าแมวก็เลยตัดทิ้งนะนี่นะคะแม่แม่มันจะมีอยู่เนี่ย เนี่ยต้นนี้สองใบกัดสีแบบนี้ต้นนี้มีใบเดียวนะคะแต่ว่าก็แตกหลอดมาอีกอ่ะมันจะสวยมากๆเลยนะคะทศกัณฐ์กัดสีแบบนี้แล้วนะคะของป้าแมวมีอยู่กระถางละสองต้นนะคะแบ่งให้นะแบ่งให้นะคะแม่แม่แบ่งให้เอาไป เก้าสิบบาทนะ เก้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะสองต้นเนาะถ้าชอบแบบไหนก็บอกป้าแมวได้นะคะ มาด้านนี้ใบสีชมพูเป็นหนุมานคลองเมืองค่ะ หนุมานคลองเมืองอยู่ในกระถางห้านิ้วนะจ๊ะ หนุมานคลองเมืองนะคะนี่นะ หนุมานคลองเมือง หนุมานคลองเมืองป้าแมวขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทจ้าคลองเมืองนะจ๊ะ ดูสิคะจอมทัพ สวยมากๆเป็นเลี้ยงเป็นฟอร์มกอนะคะเป็นไม้เก่าๆนะคะแม่แม่จ๋าจอมทัพนะยิ่งเลี้ยงยิ่งสวยค่ะเนี่ยนะคะ อันนี้เป็น กูเปลันนะคะกูเปลันในกระถางนี้มีสองต้นนะคะแม่แม่จ๋าในกระถางนี้มีสองต้นนะ เดี๋ยวพ่อแม่หยิบมันกระถางมันรวมกันจัดเลยนะคะกูเปลันเนาะใช่ไหมเนี่ย กูเปลันนะคะในกระถางนี้มีสองต้น เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะกูเปลันนะคะมีสองต้น ม้าแก้วค่ะมาถึงม้าแก้วแล้วม้าแก้วอยู่ในกระถางห้านิ้วนะไม่เปลี่ยนเป็นกระถางหกนิ้วเลยนะ ม้าแก้ว ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ มีอยู่สองกระถางค่ะกระถางละสองต้นนะคะ ขอเก้าสิบบาทนะคะม้าแก้วเอาไปเก้าสิบบาทจ้ะ มาด้านนี้มนเทียนทองเห็นไหมคะกัดสีที่สวยมากๆเลยนะคะที่ป้าแมวเคยส่งไปให้พี่ๆนะคะกัดสีสวยแบบนี้ไหมเอ่ย มนเทียนทองนะคะในกระถางนี้ มีต้นเดียวนะมีต้นเดียว ต้นเดียวไหมเนี่ยเดี๋ยวป้าแมวดูก่อนสิ ไม่แน่ใจ มันบังกันมันหนีบกัน อืมมีต้นเดียวจริงๆด้วยแต่มีน้องออกมาแล้วนะคะนี่นะคะเอาไปเก้าสิบบาทนะคะมีต้นเดียวจากมนเทียนทองนะคะส่วนต้นในนู้นก็เป็นรักเอ้ยรักเอ้ยไปเจ็ดสิบบาทนะคะ มาด้านนี้ค่ะสุรเสนนะคะนี่เป็นสุรเสน คู่กันนะคะ สุรเสนคู่ไปกับหงดารุณนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะกัดสีสวยสุรเสนนะคะสะโพกเขาจะกว้างนะคะ นี่นะคะ สวยมากๆค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ ร้อยห้าสิบบาทนะคะอันนี้ร้อยห้าสิบบาทเลยนะคะมีกอเดียว นี่ชอบต้นไหนโทรแอดไลน์หาป้าแมวนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีจ้า